เริ่ม
อ้าว
เอ้ยหนูเข้าเองเอาเราจะเปิดอะไรวันนี้
ใช่เหรอ ได้ของมาเขา
เป็นอะไรมีเวลา 3 นาทีแล้วนั่งดีๆ
ให้มา อุ้ย ไม่ได้อะ ไอ้นี้
แล้วไงต่อ
ก็ได้ของมาเป็นอะไรไม่รู้นะ
จากอะไร จากหลุย
ใช่เป็นช่วงไหว้พระจันทร์
อ๋อฮะแล้วยังไงต่อหุ้ยน่ารักจังเลย
เขาให้มา ใช่
เปิดเลย
เป็นชุดอะไรสักอย่างไม่รู้
ครูกันตพรหานพาณิชย์นะ
ใช่
นามสกุลใครเนี่ย
เดี๋ยวนะ น่ารักมากยังไม่ได้แกะเลยแต่ไม่รู้คืออะไรตอนแรกนึกว่าเข้ากล่อง
วิกล่องหลุยอ่ะแม
เป็นไม้
่
เดี๋ยวนะ
ต้องแกะเร็วกว่านี้ป่ะ
ค่ะได้ อะไรมาไม่รู้เป็นเหมือน อ๋อเป็นแผ่นไม้เดี๋ยวนะ แกะไม่รู้ อันนี้มีอะไร อ๋อนี่มันมีสองชั้นนี่เป็นชุดนี้
เขามีอย่างอื่นให้อีก
เป็นชุดระบายสีพู่กัน
วิ
หมึก
ผู้กันจีน
ใช่เดี๋ยวนะนี่คือ อ๋อ
อุ๊ย
ใช่เป็น
แล้วใครจะทำเป็นอ่ะ
เหมือนกับ
ระบายสีอะเหรอ
ระบายสีแล้วก็มีแผ่นไม้ที่เอาไว้ เอาหมึกทา แล้วก็ เอากระดาษมาลอกลายได้พู่กัน นี่
เขาทำดีมากเลยอ่ะ
ใช่ นี่
อันนี้คือไว้ปิดฝาเหรอหรืออะไรอ่ะ
ไม่ไว้เอาหมึกเทลงไปเอากระดาษแปะแล้วเอาอันนี้รูด
ปั๊ม อ๋อเหรอแต่มันเป็นคลื่นๆอ่ะ อ๋อเนี่ยเขามีวิธี
นี่ไง ใช่น่ารักเนาะ
เขาทำดีนะ เขาทำดีว่ะ ทำไมอ่ะ
<laughs> มีแค่นี้แหละ แปลกนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
สวยอ่ะขายต่อไหม
ไม่ขาย
ขายไหมเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ไม่ขายเขาให้มาน่ารักดี
ขายต่อไหม ซื้อไหม ซื้อไหมขายต่อไหมโอ้โหจับอย่างอื่นไม่ได้เลย
<laughs>
จับไม่ได้เลย
จับได้
อันนี้ขอไปเป็นผ้าพันคอแทนได้ไหม
เอาไว้ คุมปิ่นโตไหม
เราจำเป็นต้องใช้ปิ่นโตเหรอ
เราได้พกอาหารกลางวันไปกินที่ทำงานไง ครบ
ใครทำอาหารกลางวัน
จบแล้ว
ใครทำ
อะไรนะ
ยังมีอีกค่ะยังมีอีกถุงหนึ่งรอดูอีกคลิปหนึ่ง